บัตรชมพูที่ทุกคนเรียกกันติดปากนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันคืออาการพิสูจน์สัญชาตินะคะ แล้วก็จะมีเป็นตามมตินะคะต่างๆนะคะอ่าแล้วก็ผลิตบัตรออกมา ซึ่งเป็นบัตรชมพูนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือมีใบทำงานออกมานะคะ ที่กรมการจัดหางาน แล้วก็ผ่านตมนะคะตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือการออกบัตรชมพูที่กรมการปกครองค่ะ แล้วก็บัตรชมพูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพิสูจน์สัญชาตินะคะ หรือการทำ เอ็ม โอ ยู ก็สามารถมีบัตรชมพูได้ค่ะ หลายๆคนสงสัยนะคะว่าอ้าว เรามีบัตร เอ็ม โอ ยู แล้ว แต่ทำไมต้องทำบัตรชมพูอีก สับสนกันเนาะแต่จริงๆเราสามารถออกบัตรชมพูได้ เพราะว่าบัตรชมพูเนี่ยคือเลขสิบสามหลักค่ะ เราสามารถที่จะไปทำธุรกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำใบขับขี่นะคะ การทำ เปิดบัญชีนะคะ หรือการออกรถต่างๆนะคะ เราจะมีข้อมูลอยู่ในระบบของกรมการปกครองค่ะ ตรงนี้นะคะจะสามารถไปทำธุรกรรมในประเทศไทยได้ค่ะ